สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเบสจะต้องขออธิบายเกี่ยวกับคลิปของเบสนิดนึงนะ พอดีว่าถ้าหากว่าใครติดตามเบสมาเนี่ยจะเห็นว่าคลิปของเบสเนี่ยจะมี2แบบ แบบแรกก็คือการที่เบสส่องให้เห็นหน้าตัวเองแล้วก็รีวิวของไปด้วยกับแบบที่2คือการที่เบสส่องแต่ของเดียวไม่เห็นหน้านะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคลิปนี้เนี่ยที่ส่องให้เห็นแต่ของไม่เห็นหน้าเพราะอะไรเพราะว่า กลางคืนเป็นเวลากลางคืนตอนนี้เนี่ยเวลาที่เบสอัดคลิปเนี่ยคือ 5 ทุ่ม 35 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบสอยู่ในชุดนอนหัวฟูแล้วก็ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แน่นอน เบสก็เลยรู้สึกว่าการที่จะมาอัดคลิปโดยที่หัวฟู ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็หน้าที่แบบว่าไม่ได้มีเมคอัพเนี่ยมันจะดูไม่โอเคสำหรับเบสแล้วก็อาจจะไม่โอเคสำหรับคนอื่นๆด้วย เบสก็เลยจะถ่ายเฉพาะของให้ดูซึ่งจะเห็นหลายๆคลิปเลยนะคะ ที่แบบว่าเบสมีการส่องแต่ของไม่ได้มีหน้าตัวเอง แต่ว่าถ้าหากว่ามีหน้าตัวเองเนี่ยจะเป็นคลิปที่เบสอัดในช่วงกลางวันก็คือเป็นช่วงที่แบบว่า ว่างปกติสามารถที่จะอัดคลิปได้อะไรอย่างนี้นะ ก็อธิบายไว้ก่อนเดี๋ยวบางคนจะงงว่าทำไมพี่เบสถึงไม่ส่องหน้าตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สิ่งที่เบสจะมารีวิวก็คือปากกาไฮไลท์นะคะปากกาไฮไลท์ที่ว่าเนี่ยเป็นปากกาไฮไลท์ที่ไม่ใช่ปากกาไฮไลท์ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงเพราะเป็นลาย Sanrio หรอ คือจะว่าเป็นลาย Sanrio ก็ใช่นะคะ แต่ว่าคุณสมบัติของมันเลยเนี่ยมันเป็นปากกาไฮไลท์ที่ลบได้ เมื่อพูดถึงปากกาลบได้เนี่ยทุกคนอาจจะ นึกถึงยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ Pilot นะคะ Pilot Fiction ใช่ป่ะเบสอ่านถูกปะ Pilot Fiction นะคะ ซึ่งไปเหมือนกับปากกาลบได้ของเบสนะคะ เดี๋ยวเบสจะหยิบนิดนึงนะ อย่างอันนี้นี่ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย Pilot Fiction Ball นะคะ ก็จะเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน ลักษณะของปากกาไฮไลท์ ซึ่งไม่น่าจะมีใครเคยแบบว่าเห็นยี่ห้ออื่นทำมาก่อนหรือเปล่า เพราะว่าเบสก็เพิ่งเห็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อแรกเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าซื้อมาลองรีวิวดูดีกว่า เบสก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ แต่มีการติดชื่อไปนิดนึง ก่อนหน้านี้เนี่ยเบสได้มีการซื้อเจ้าตัวนี้มาก่อนแล้ว ก็คือซื้อก่อนแค่วันเดียวเท่านั้น เนื่องจากว่าเบสไปเห็นที่ B-Trend The Mall นะคะ แต่ว่ามันไม่มีลาย Sanrio เบสก็เลยซื้อมา2แท่งนี้ แล้วปรากฏว่าสีมันไปซ้ำกับแท่งนี้ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีก็แท่งนี้สีชมพูเดี๋ยวเบสจะแจกนะคะ แต่ว่าจะแจกยังไงก็ไว้ติดตามแล้วกันนะคะยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจเบเบ Channel ไว้ก่อนเผื่อว่าจะแจกในแฟนเพจนะ ยังคิดไม่ออกว่าจะแจกยังไงนะคะ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยเจ้าตัวปากกาไฮไลท์ที่เบสจะมารีวิวเอาของ Sanrio กันละกันนะ คือ 175 บาทนะคะ อันนี้เบสซื้อที่ Sanrio เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแพงไหมแพงนะ 175 ลองหาร2ซิ แท่งละเท่าไหร่ แท่งละเกือบ 90 บาทนะคะ กับแท่งปกติเนี่ยเบสซื้อมา 65 บาท ก็จะถูกกว่ากันนิดนึงเนาะเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ลาย Sanrio แต่เบสรู้สึกว่าเบสชอบลาย Sanrio มากกว่า แต่ว่ามัน มีสีน้อยแล้วก็มีลายน้อยนะคะ มีลายคิตตี้กับ My Melody เท่านั้นเองเบสเลือกคิตตี้มาเพราะว่าลายมันชัดกว่านะ คุณสมบัติของมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเบสว่าเราไปลองที่ตัวหนังสือของเบสดีกว่าวันนี้เบสเอาพร้อมสอบปวิอภาค 1-2 เล่ม 1 มาด้วย แต่เบสยังไม่เริ่มอ่านเลยนะคะ เพราะยังไม่ได้เปิดเทอม มีความขี้เกียจอย่างสูงเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดตรง Sanrio ดูก่อนละกันเนาะ สีของเขาจะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาย My Melody หรือลาย Kitty นะ ก็คือจะเป็นสีเหลืองกับสีชมพูนะคะ เป็นแบบนี้ ความน่ารักของเขาคือเขามีลายขออภัยค่ะ มือเบสบังนิดนึงนะ เขามีลายคิตตี้เนี่ยเห็นไหมดูลายของเขาสิ Hello Kitty and Tiny Chum หรือเปล่าตัวนี้ เบสติดชื่อไปแล้วนิดนึงนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเบสจะขอเปิดสักหน้าหนึ่งนะ เหมือนเดิมนะคะ ก็จับโทรศัพท์หนึ่งหน้า จับโทรศัพท์หนึ่งมือนะคะ ไม่จับโทรศัพท์หนึ่งหน้านะ เอาโอเค เอาตรงความเบื้องต้นนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นตัว Sanrio ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เบสขอไฮไลท์ตรงมาตรา28 นะ ก็จะสีก็จะเป็น soft ๆนะคะ และทีนี้เนี่ยพอเราจะลบเราก็ใช้ด้ามของเขาเนี่ยลบนะคะ มันก็จะเหมือนกับเราใช้ปากกาลบได้อะของยี่ห้อนี้นะ แต่มันมหัศจรรย์ตรงที่มันเป็นไฮไลท์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเบนมีความรู้สึกว่า พอมันไฮไลท์ลงตัวหนังสือไปแล้ว แล้วพอเราใช้ตัวด้ามของเขาลบนะคะ มันแอบจะกินหมึกตัวหนังสือไปนิดนึงนะ ซึ่งก็เป็นปกติเหมือนกับตัวปากกาลบได้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสีเหลืองนะคะ สีเหลืองของ Sanrio ก็จะเป็นสีเหลืองแบบ soft ๆเหมือนกันเบสขอลองตรงข้อควรพิจารณาละกันนะคะ เวลาลบจะได้แบบว่าไม่เละไปกว่าเดิมนะ เวลาลบนะคะ เราก็ใช้ปลายของเขาลบเหมือนกับลบปากกาลบได้หรือว่าใช้ยางลบลบนะคะ นี่ สะอาดเรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าที่เบสบอกนะ มันเหมือนกับว่าแอบกินตัวอักษรไปนิดนึงนะคะ เบสก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าหมึกแบบไหนที่จะทำให้เวลาเราลบแล้วเนี่ย มันจะไม่กินหมึกหมายความว่ามันจะไม่ลากหมึกเป็นทางยาวๆ เหมือนประมาณว่าทำให้หมึกละลายนะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะลองสีสุดท้ายก็คือสีม่วงนะคะ เดี๋ยวเบสจะลองตรงนี้แล้วกันนะ หลักเกณฑ์ของการเป็นผู้เสียหายเนี่ย และทีนี้เนี่ยเบสก็จะลองลบดูนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ลบก็ใช้วิธีการลบเหมือนกับเราใช้ยางลบนะ หรือว่าการลบปากกาลบได้ปกตินะคะ ถามว่าปากกาไฮไลท์ลบได้เนี่ยดีไหม เบสว่าก็ดีนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คนเราอ่ะจะใช้การลบไฮไลท์ไหม เบสว่าไม่ค่อยน่าจะได้ใช้กันหรือเปล่า หมายถึงว่าปากกาลบได้ปกติอะน่าจะใช้การลบมากกว่าเจ้าตัวไฮไลท์นะ เพราะปกติแล้วเนี่ย คนอาจจะมีการขีดปากกาไฮไลท์ที่มันเกินเส้นไปก็จริง แต่ว่ามันก็น้อยไหมคะ มันก็ไม่เหมือนกับการเขียนผิดใช่ไหม อันนี้เนี่ยเบสรู้สึกว่าทำมาถามว่าทำมาแล้วดีไหม ก็ดีนะ แต่ว่าเบสว่าเบสคงจะไม่ค่อยได้ใช้เจ้าตัวลบของมันอะลบปากกาไฮไลท์ลบได้เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันเลยดีกว่านะ ใครที่อยากได้ตัวปากกาไฮไลท์ลบได้นะคะ เดี๋ยวเบสแจกแน่นอน 1 แท่งก็จะเป็นแท่งนี้นะคะ เบสซื้อมาเบสยังไม่เคยใช้เลยนะ ก็คือเบสจะ test ให้ดูตอนที่เปิดถุงช้อปปิ้ง1รอบแล้วก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าวันต่อมาเบสก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาแล้วนะคะ เจ้าตัว Sanrio เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสีชมพูอ่อนแจกแน่นอน ส่วนคนอื่นนะคะที่ไม่อยากจะรอเบสแจกใจร้อนอยากซื้อเลยจริงๆก็ไปตามหาซื้อกันได้นะคะ ถ้าเป็นลายธรรมดาสามารถหาซื้อได้ตาม B-Train แล้วก็ B2S คิดว่ามีนะคะ ส่วนลายลิขสิทธิ์อย่าง Sanrio นะ จะเป็นลาย Kitty หรือ My Melody เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ช็อป Sanrio นะคะที่เซ็นทรัลถามว่าเซ็นทรัลสาขาไหนบ้างเบสอาจจะบอกหลายคลิปแล้วว่าเบสไม่ทราบจริงๆนะว่ามีทุกสาขาหรือเปล่าเพราะว่า ทางด้านการเอาของมาขายมันก็เป็น หน้าที่ของทางเซ็นทรัลนะคะ คือเบสก็ไม่ทราบจริงๆว่าเขาจะเอารุ่นนี้มาขายไหมหรือว่ายังไงนะ เบสก็ไม่ได้เดินเซ็นทรัลทุกสาขานะคะ เดินบ่อยก็เวสเกตอะไรแบบนี้นะ ถึงจะแบบพอจะอัปเดตได้ว่าตอนนี้ในตู้ของเวสเกตมีไหมนะคะ อย่างนี้ก็พอจะได้นะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของเซ็นทรัลเดี๋ยวเราหยุดเจ้าตัวนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่า เมื่อประมาณวัน 2 วัน 3 วันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ เบสได้มีการไปล่าซื้อสมุดจดเลเชอร์ของ Sanrio ที่เซ็นทรัลนะคะ และเบสพบปัญหาว่าตอนนี้เนี่ยสมุด Sanrio ที่เซ็นทรัลเริ่มขาดตลาดแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณของการออกคอลเลกชันใหม่หรือว่าเป็นการขาดสต็อก คือสิ่งที่เบสเห็นคือจะเป็นสมุดที่ เป็นลายที่แบบเป็นลายคอลเลคชันปัจจุบันแต่ว่าสมุดเก่าเหมือนกับค้างสต็อกหรืออะไรสักอย่างนะ เพราะว่าเบสกำลังจะหาซื้อสมุดที่จะเปิดเทอมอะค่ะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยสมุดจดเลเชอร์เริ่มหายไปจากเซ็นทรัลแล้วเบสก็หาซื้อไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องเอาสมุดเก่าที่จดไม่หมดเล่มนะมาฉีกๆแล้วก็เอามาใช้ต่อแทน ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีคอลเลคชันออกมาใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นการขาดสต็อกแล้วเดี๋ยวจะมาเพิ่มในคอลเลคชันนี้เพิ่มเติมนะคะ ยังไงใครที่ยังเดิน Sanrio ตามเซ็นทรัลต่างๆเนี่ยแล้วพบว่าสาขาไหนเหลือสมุดเลเชอร์แบบที่เบสรีวิวอ่ะค่อนข้างเยอะรบกวนบอกเบสนิดนึงนะคะ พอดีว่าตอนนี้เบสมีความต้องการใช้สมุดเลเชอร์อย่างสูงเลยกำลังตามหาอยู่เลยไม่ทราบว่าที่ไหนมีขายบ้างนะคะ ก็ยังไงช่วยกันอัปเดตด้วยนะคะไหนๆก็เป็นสมาชิก Bestb3zst Channel เหมือนกันแล้วเนาะเบสก็จะมาอัปเดตเหมือนกันถ้าหากว่าเบสไปเจอที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะมีออกนอกเรื่องในส่วนหลังๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเบสก็มารีวิวเรียบร้อยแล้วสำหรับปากกาไฮไลท์ลบได้ลาย Sanrio นะคะ ยังไงเนี่ยถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมไปตามหาซื้อกันนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย